สวัสดีครับผม วันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องตุ้มถ่วงกันนะครับ จากคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่อยากทราบนะฮะว่าเรื่องไอ้ตุ้มถ่วงน้ำหนักเนี่ย มันแต่ละน้ำหนักมันต่างกันเยอะไหม แล้วก็ใช้ใช้ยังไงนะฮะ ก็ตัวตุ้มแบ่งเป็นสองประเภทนะฮะ จะเป็นตุ้มตบกับตัวถ่วงจริงๆอ่ะ ตัวถ่วงไปเลยนะ ผมแยกไว้สองกองอย่างนี้ อันนี้หาได้จากไหน อันนี้หาได้จาก อ่า เป็นชุด ชุดแต่งนะครับ ซึ่งผมจำรหัสไม่ได้นะ อันนี้ผมซื้อมือสองมา เป็น มันจะเป็นแบบว่า มัน ไอตัว ตัวแพ็คอะ มันจะติดกัน แล้วก็ให้เราหัก หักเอานะฮะ อันนี้เป็นตุ้มของดันกันนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็รู้สึกว่าเคยมาในชุดของรูปแบบตัวตบแบบตัวตบพิเศษอะ ผมจำรหัสไม่ได้ของทามิย่า แต่ว่ามา มากับตัวตบหลังเนี่ยแหละ ก็หายากแหละ เพราะว่ามันเป็นรหัสเก้า กองนี้เป็นกองที่เป็นตัวตบ เป็นตุ้มตบนะฮะ ตุ้มตบเหมือนกัน แต่ว่าไอ้ส่วนใหญ่ที่มีขายที่หากันง่ายๆจะเป็นสีทอง ส่วนที่หาเป็นแร่ เป็นแร่หายากๆก็จะเป็นสีเงินนะฮะ โอเค เข้าเรื่องกันเลย รถ รถทามิย่าส่วนใหญ่ก็คือน้ำหนักรวมฐานรวมมอเตอร์ห้ามต่ำกว่าเก้าสิบ ห้ามต่ำกว่าเก้าสิบกรัมนะฮะ แต่จะหนักเท่าไหร่ก็ได้ ซึ่ง อ่า น้ำหนักยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะ ข้อดีคือรถไม่หลุดราง ข้อเสียคือรถแล่นไม่ได้นะฮะ คือไม่ใช่แล่นไม่ได้อะ คือมันก็วิ่งได้แต่มันจะช้านะ จะอืดเพราะว่ามันหนักนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูน้ำหนักของแต่ละตัวนะฮะ ว่าตัวไหนหนักเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เป็นตุ้มเฮฟวี่นะฮะ ผมเรียกว่าตุ้มสามชั้นหนักมาก ประมาณ แปดจุดเจ็ดสี่ นะฮะ กรัมนะฮะ อันนี้ตุ้มตบ สี่จุดสองสี่ อันนี้ก็ตุ้มตบอีกอันนะฮะ ซึ่งจะชอบจับคู่กับตุ้มนี้นะฮะ เป็นเหมือนแบบว่ากระแทกแล้วกระแทกลงอีกทีนะฮะ สามจุดสี่สอง ถ้าบวกกับชุดชุดของมันก็จะเป็น เจ็ดจุดหกเจ็ด นะฮะ ก็จะเบากว่าตุ้มสามชั้นนิดนึงนะ นี่มันแปดเลย อันนี้ตุ้มเหรียญหายากหน่อย เป็นรหัสเก้าหมดเลย สองจุดห้า อันนี้ตุ้มที่ออกใหม่ ตุ้มสลิม สองจุดเก้า ก็จะหนักกว่าตุ้มเหรียญนะฮะ อันนี้เป็นบล็อกสั้นนะฮะ บล็อกหนักสั้น หกจุดห้าหนึ่ง อันนี้เป็นตุ้มเบาสองชั้น สี่จุดเจ็ดหก บล็อกเบานะฮะ บล็อกเบา แปดจุดสองแปด บล็อกโคตรหนัก สิบสี่จุดเก้าหนึ่ง สลิมเบานะฮะ หนึ่งจุดสี่หก นะฮะ บล็อกสั้นเบานะฮะ สามจุดหก อันนี้ช่างเป็นพิเศษให้ สองจุดศูนย์เจ็ด สองจุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดเก้าหก สามจุดศูนย์สาม นะฮะ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า นะฮะ สองจุดศูนย์เจ็ด นะฮะ โอเค อ่า เอาพวกนี้ก่อน พวกนี้ใช้อะไร พวกนี้ใช้ถ่วงน้ำหนักรถนะฮะ เป็นยึดเลย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้ตบนะ ใช้ยึดกับตัวรถ จะมีตัวขันรูน็อตอยู่ แล้วก็ยึดกับตัวบอดี้โครงหรืออะไรก็ได้นะฮะ เพิ่มน้ำหนักในตัวรถไม่ให้มันหนัก ไม่ให้มันเบาเกินไปนะฮะ จะไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ บอกตรงๆ ใช้น้อยมาก อันนี้คือตุ้มหลัก ตุ้มหลักนะ สิ่งที่รู้คือ พวกนี้เน้นใช้ตบ อย่างที่ผมบอกไปว่า สมมุติว่ามอเตอร์ขับหน้าขับหลัง มอเตอร์อยู่ด้านหน้าใช้ตัวตบเบานะฮะ ก็ตัวตบเบา มอเตอร์อยู่ด้านหลังใช้ ใช้ตัวตบเบาเหมือนกัน แต่ว่าส่วนไหนที่ไม่มีมอเตอร์ใช้ตัวตบหน้า ใช้ตัวตบที่หนักขึ้นได้เพื่อความสมดุลนะฮะ อ่า ตบข้าง ตบข้างดียังไง ตบข้างให้นึกถึงตอนเวลาเราโดดและขาลงพร้อมกันนะฮะ น้ำหนักจะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ เพื่อให้รถถึงพื้น รถที่โดด รถที่โดดเนี่ย อ่ะ อย่างแรกที่คุณจะรู้คือรถที่โดดสูญเสียความเร็วแล้ว เพราะว่าไม่มีแรงส่ง ล้อไม่ได้ติดพื้น ไม่มีแรงส่ง ลอยกลางอากาศ ยิ่งลอยนานยิ่งเสียเปรียบนะฮะ สิ่งที่ดีที่สุดคือรถถึงพื้นไวได้เปรียบนะฮะ ยกเว้น อ่า ทางที่มัน ทางที่มันยังไง ทางที่มันมีทางตรงเยอะๆที่เน้นความเร็วเนี่ย รถโดดก็มีโอกาสได้เปรียบ ถ้าโดดไกลไปสุดขอบรางนะ แต่จะเสียเปรียบตรงที่ว่าถ้ารถโดดมาแล้วเจอโค้งเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะโดดเลย ฉะนั้นหมายความว่าคุณต้องทำสมดุลของรถให้พอดีนะฮะ อ่า ตุ้มหนัก ตุ้มหนักคือถ้าเจอโดด โดดสั้นแน่นอน เพราะว่ามันหนัก แต่ว่าข้อเสียคือถ้าถึงพื้นมันก็แล่นไม่ไปนะฮะ ถ้าหนักเกิน หนักเกินนะ แต่ถ้าเบา ถ้าเบาไปก็อาจจะโดดเลยรางนะ บล็อกดียังไง บล็อกส่วนมากจะใช้ด้านข้างนะ ด้าน จะใช้ตบ จะใช้ในการตบด้านหลัง แล้วก็จะมีด้านข้างด้วย บล็อก บล็อกมีข้อดีตรงที่ว่าน้ำหนัก น้ำหนักจะสมดุล ไม่เอียงหน้า ไม่เอียงหลังไป ไม่เหมือนพวกตุ้มที่ว่ามันจะอยู่ด้านหน้าก็จะแรงตบด้านหน้าเยอะนะ แต่นี่คือจะอยู่ตรงกลางพอดีเลย ส่วนใหญ่ที่จะใช้ก็คือจะใช้เป็นการแบบถ่วงหลังนะ ไม่ต้องถ่วงเยอะ อะไรอย่างเงี้ย ตบพร้อมกันด้านหลังอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ด้านหน้านะ แล้วก็ที่เขานิยมกันก็จะมีตบคู่ ตบคู่คือถ้าใครเคยซื้อปีกข้าง เอ อาร์ นะ ก็จะรู้กันว่ามันจะชอบแถมสองอันเนี้ย ก็คือไอเนี้ยเวลาโดดเข้าไปปุ๊บ พอมันลอยจากเสาพร้อมกันเนี่ย ไอนี่จะลงมาหนึ่งชั้น แล้วตุ้มนี้ก็จะลงมาอีกชั้นหนึ่ง เป็นการตบสองชั้นเพื่อเร่งให้รถลงพื้นไวขึ้นนะครับ ก็ส่วนตุ้มหนักส่วนใหญ่ก็ไม่ไว้ปีกข้าง ไม่ไว้ด้านหน้าก็ไว้ด้านหลังอยู่ที่สมดุลนะ ไว้ด้านหลังก็คือจะไว้ตรงกลาง เนื่องจากมันหนักมากเวลากระแทกก็จะเพิ่มแรงมากขึ้นไปนะฮะ ประมาณนี้ อ่า การเลือกใช้ การเลือกใช้ผมบอกเป็นทริคไปแล้วว่า ไม่ควรใช้หนักมาก ไม่ควรใช้เบาเกินไปนะครับ ก็คือเอาเป็นว่าคุณก็คำนวณน้ำหนักเอาว่ารถ รถผมเนี่ยไม่ได้หนักมาก รถผมเบา ผมใช้ควร ผมใช้ควร ผมควรใช้ตุ้มแบบไหน ก็จะใช้หนักใช้เบาไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ว่าบอกทริคสั้นๆเพียงแค่ว่าลดลงพื้นไวได้เปรียบ รถหนักมากเสียเปรียบด้านความเร็ว และก็ต้องไปอิงกับการจับคู่มอเตอร์อีกว่ามอเตอร์แรงบิดกับมอเตอร์รอบ ถ้ามอเตอร์รอบเนี่ยความเร็วสูงแต่ว่าการบิดตัวหมายถึงผมเรียกง่ายๆก็คือแรงแรงในการวิ่งจะน้อยนะฮะ เอ้ยไม่ใช่แรงในการวิ่งหมายแรงบิดในการวิ่งหมายถึงว่าแรงผมเปรียบเทียบให้นึกออกก็คือ รถแรงบิดสูงเข้าโค้งไวรถ รอบสูงความเร็วทางตรงไวกว่าแต่เข้าโค้งจะช้ากว่าเอาพูดจำแค่นี้พอแล้วก็ ตบนี่คือ เราไม่ต้องเน้นหนักมากเราเน้นแค่ว่า ลงลงพื้นไวแค่ไหนเพราะว่า ตุ้ม ตุ้มเบาก็มีสิทธิ์ลงลงพื้นไวได้นะฮะ อยู่ที่คุณทำสมดุลเองไม่ต้องเน้นหนักไม่ต้องเน้นเบา อ่ามันปัจจัยหลายอย่างอ่ะเอาตรงๆเนาะอยู่ที่การเลือกใช้ตุ้มอ่ะ แต่ละน้ำหนักแต่ละ ตัวหนักไม่เท่ากันคุณก็ไปคำนวณดีๆว่าควรใช้เบาควรใช้หนักควรใช้กลางยังไงแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องจับคู่อะไรเยอะตุ้มบางตัวมันสามารถผสมกันได้เช่นตุ้มเหรียญ กับ ไอ้ตุ้มสั้นมันก็สามารถ สามารถผสมกันได้แล้วก็ ตุ้มนี้ไม่จำเป็นต้องจับคู่กันตลอดเวลาอาจจะใช้ตัวเดียวแล้วก็ผสมกับตัวเล็กอะไรนี้ก็ได้ก็ไปคำนวณน้ำหนักเอา ส่วนตัวผมนั้นไม่เคยคำนวณน้ำหนักฮะผมคำนวณแค่ว่า ถ้า อ่าใช้ เอาเป็นว่าโดดแล้วมันไม่เลยโดดแล้วมันไม่หลุดโค้งวิ่งก็ ไม่อืด ใส่ตุ้มแล้ววิ่งไม่อืดผมเอาแค่นี้แหละไม่ได้คำนวณอะไรเยอะนะฮะเพราะว่า ตุ้มตบก็อย่างที่รู้กันว่าเน้นตบลงพื้นให้ไว แค่นั้น แล้ววิ่งไม่อืด รู้แค่นี้พอ โอเคครับ ก็ ไม่มีอะไรจะอธิบายในเรื่องตุ้มก็จะจบเพียงเท่านี้ สรุปง่ายๆก็คือ สรุปง่ายๆอีกครั้งก่อนจบคลิปคือ ตุ้มไม่หนักตุ้มไม่ควรหนักไปและไม่ควรเบาไปหรือถ้าควรหรือถ้าคุณใช้ตุ้มเบาเนี่ยคุณต้องดูว่าใส่ยังไงให้มันตบลงพื้นได้ไม่ใช่แบบว่าใส่ตุ้มเบาแล้วตบลงพื้นไม่ได้นะฮะรถยังลอยเหมือนรถลอยเกินลอยหลุดโค้งนะคุณก็ไปคำนวณเอา ค่อยๆปรับนะฮะ แล้วก็ตุ้มไม่ควรหนักไปจนรถอืดนะไม่งั้นวิ่งช้ากว่าชาวบ้านเขานะฮะ แต่ถ้าตุ้มเบาไปก็ ใส่เหมือนไม่ใส่นี่ก็คง ไม่ดีแน่สำหรับรถที่เจอสนามเทคนิคนะฮะก็ไปคำนวณเอา ใส่หน้าใส่หลังรถอย่างที่ผมบอกทุกครั้งรถมอเตอร์หลังใส่ตุ้มเบารถ รถที่ข้างไหนที่มีมอเตอร์ให้ใส่ตุ้มเบานะ ส่วนรถที่อยู่รถที่ไม่มีรถอีกอีกด้านที่ไม่มีมอเตอร์ตรงตรงนั้นน่ะมันจะเบาเพราะไม่มีน้ำหนักมอเตอร์เราก็ใส่ตุ้มหนักได้นะฮะ เพื่อรักษาสมดุลนะฮะ เพราะถ้าใส่ข้างใดข้างหนึ่งหนักไปเน้นหนักแล้วอีกอีกด้านที่มันไม่มีน้ำหนักไปใส่เบารถหงายรถพลิกรถคว่ำได้นะฮะ ตามนี้ ชอบถูกใจกดติดตามสนับสนุนค่าอะไรก็ดูโฆษณาให้ผมด้วยนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ